ที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับที่นั่นโอ้โหพายุโถมมาอย่างเร็วแล้วก็รุนแรงมากนะครับจนกระทำให้ซุ้มโค้งขนาดใหญ่ยาวถึง6 เมตรพังถล่มลงมารถกำลังสัญจรอยู่ใต้ซุ้มไม่รอดครับโดนได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันครับ นี่แหละครับเละเทะเลยทีเดียวครับที่บ่อสร้างดอยสะเก็ดนะครับ สภาพซุ้มขนาดใหญ่ความยาวเกือบ6 เมตรนะครับที่ติดตั้งอย่างสวยงามคร่อมถนนบ่อสร้างดอยสะเก็ดที่จังหวัดเชียงใหม่ถูกพายุฝนลมแรงพัดจนกระทั่งพังถล่มลงมาครับรถยนต์นี้ไม่ใช่จอดเฉยๆนะครับขับมาครับแล้วมันหล่นลงมาทับพอดิบพอดี
ค่ะ อืม
เสียหายไป2คันครับแต่ว่าโชคดีคนในรถไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับขณะที่ซุ้มประตูที่หล่นลงมาก็ขวางถนนทำให้เส้นทางนี้สัญจรไปมาไม่ได้ในช่วงเวลาหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านตกตื่นใจนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าโอ้โหพายุมันจะรุนแรงได้ขนาดนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองต้นเปาก็ไปรื้อถอนแล้วก็นำซากซุ้มประตูรวมถึงรถที่ได้รับความเสียหายเนี่ยออกจากช่องทางการจราจรแต่ณตอนนี้เปิดสัญจรไปมาได้ตามปกติแล้วนะครับซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าอย่างนี้บอกว่ารถคันที่ถูกทับในนั้นเนี่ยมีเด็ก 4-5 เดือนอายุนะ
อืม
อยู่ในคันนั้นด้วย
ค่ะ
แต่ก็โชคดีครับที่มีความหนาแน่นพอนะครับและรถก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่ว่าคนในรถไม่ได้เป็นอันตรายใดๆแต่คนในรถก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจสอบอาการอยู่นะครับแต่เขาบอกว่าโอ้โหพายุมันมาแรงแล้วก็เร็วจริงๆนะครับ
แหงลมมันลุกทางใต้มาเนาะมันก็มาแบบ ทีเดียวเลยค่ะบ่าเอ็นบ่าเอียงบ่ามีเสียงเลยมันก็พุ่มเดียวเลยเจ้า
ตอนนั้นมีรถไหมครับ
มีรถบอกค่อยนักเจ้าเพราะว่าดีว่ามันเป็นตอน5 โมงเนาะถ้าช่วง5 โมงเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะเยอะเพราะว่าเขาเลิกงานเนาะ